สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดูถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสงซึ่งวันนี้ใบเขา หนาแน่นมากเกินไป ก็เลยต้องเกี่ยว ใบบางส่วนออกนะครับ เกี่ยวออกเพื่อว่าจะให้เขากลายเป็นปุ๋ย ในคราวต่อไป คือปลูกรุ่นนี้นะครับ ผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอย่างเดียว ส่วนใหญ่ก็ใช้ปุ๋ยชีวภาพซึ่งหมักเองเป็นปุ๋ยชีวภาพน้ำนะครับ ก็ฉีด บ่อยๆนะครับ ฉีดบ่อยๆ ก็ ผลผลิตก็ ผมเท่าที่ดูแล้วก็เหมือนการใช้ปุ๋ยเคมีเพียงแต่ว่า เราใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอย่างเดียว ผลผลิตก็โอเคนะครับ ไม่ขี้เหร่ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ เชื่อว่าครั้งต่อไปผมจะปลูก ผมจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเด็ดขาด เพราะปุ๋ยเคมีก็แพง แล้วอีกอย่างทำให้ดินแข็งกระด้าง พวก ไส้เดือนอะไร ก็ไม่มีเลย แต่หลังจากผมหันมาใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยชีวภาพนะครับ ปรากฏว่าทำให้ดินนี่ร่วนขึ้น ดินร่วนแล้วก็พวกไส้เดือนก็เริ่มกลับมาแล้ว ไส้เดือนนี่เป็นตัวช่วยนะครับ เป็นตัวช่วยในการ ทำให้ดินร่วนซุย เขาจะชอนชัยทำให้ดินร่วนซุย เขาก็ไม่ได้ทำลายพวกถั่วลิสงเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆเห็นต้นข้าวโพดไหมครับ ต้นข้าวโพดเล็กๆข้าวโพดนี่ปลูกไม่ได้ผลนะ ถ้าปลูกแซมกับถั่วลิสงหมายถึงว่า ถ้าจะปลูกแซมก็ต้องปลูกข้าวโพดก่อนนะครับ ปลูกข้าวโพดก่อนแล้ว ให้ข้าวโพดงอก แล้วค่อยปลูกถั่วลิสงแซมข้างๆนะครับ แต่ มันปลูกถั่วลิสงไปก่อนแล้ว ถั่วลิสงโตผมก็เลยนึกขึ้นได้ เลยเอาเม็ดข้าวโพดมาหยอดระหว่างแถวนะครับ ปรากฏว่าเวลาเขางอกมาเขาไม่ได้รับแสง เขาโดนใบของถั่วลิสงนี่กลบหมด เพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตก็ไม่ดีนะครับ ครับก็ไม่ดีก็เลยว่าครั้งต่อไปก็จะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว จะปลูกข้าวโพดให้ข้าวโพดเริ่มโตก่อน แล้วค่อยปลูกถั่วลิสงแซมนะครับ ได้ผลดีนะครับ ตอนนี้ก็ถั่วลิสงผมก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคนะครับ ระดับโอเคใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็ไอ้ส่วนใบที่เกี่ยวออกนี่ก็ปล่อยให้เขาย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ เป็นการเพิ่ม แร่ธาตุสารอาหารให้แก่พืชในคราวต่อไปนะครับ ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถั่วลิสงฝักก็ไม่เล็กนะครับ ฝักก็ปกติเหมือนถั่วลิสงทั่วไป เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ประหยัดมากเลย ปกติจะต้องใช้ปุ๋ยเคมีช่วย แต่ครั้งนี้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ แล้วใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกทำให้ดินร่วนซุยเห็นไหมครับ ถอนก็ค่อนข้างจะง่าย นี้เป็นเดือน ปลายเดือนเมษาแล้วนะครับ ช่วง กลางเดือนเมษาไม่ไปเนาะ ครับช่วงกลางเดือนเมษาก็ โอเคก็ใช้ได้นะครับ คิดว่าครั้งต่อไปก็จะทำอย่างนี้อีกจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเด็ดขาดนะครับ มันมีพวกศัตรูพืช ทำลายบ้างบางส่วนครับไม่มากมายนัก มันมีเม็ดลีบแล้วก็มีบางส่วนเม็ดโดนศัตรูพืชเจาะทำลายนะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไรมันส่วนน้อยมาก ส่วนน้อยมาก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการปลูกขนนี้นะครับ หลังจากปลูกหมดถอนถั่วลิสงหมดแล้ว ก็รอหน้าดำนาต่อเพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สลับนะครับทำนา แล้วก็ช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จผมก็ปลูกพืชอย่างอื่นหมุนเวียนปกติก็ บางครั้งก็ปลูกมันแก้ว แต่ที่ผมปลูกตลอดคือข้าวโพดครับ ข้าวโพดทานสดข้าวโพดแบบทานสดนะครับ ไม่ใช่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ คือปลูกข้าวโพด เราให้ข้าวโพดโตสักหน่อยประมาณสัก สูงมาสัก1 คืบ แล้วข้างๆซ้ายขวาแล้วก็ปลูกถั่วลิสง หรือบางทีก็มันแก้วแซมนะครับ คือเป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้มากที่สุด แล้วอีกอย่างเวลาเราลดให้น้ำข้าวโพด ส่วนเกินมันก็จะได้ ถั่วลิสง ได้ถั่วลิสงนะครับเพราะฉะนั้นก็น้ำจะไม่เสียไม่เสียหายไปไหนได้ประโยชน์ นะครับใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ นี่ครับผลผลิตที่ผลิต ที่สำหรับเก็บวันนี้เตรียมพร้อมที่จะแพ็ค เป็นกิโลกิโลนะครับไว้รอขายหน้าบ้านไม่ต้องไปขายที่ตลาดนะครับ ขายหน้าบ้านนี่ก็ถือว่าโอเค ปีนี้ค่อนข้างราคาดีนะครับราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ ปีนี้โอเคนะครับ